วันนี้มาตลาดเย็น ที่วัด บัลลังก์อำเภอบ้านแท่น อำเภอบ้านแท่นจังหวัด ชัยภูมิไปไหนกันหนอนี่ โอ้กล้วย โอ้ น่ากิน ไปไหนวะเนี่ย
นี่ยัง
วันนี้มีหม่ำด้วยใช่ไหม
ลงมา
งงดิ หม่ำ แม่ไม่มีผักกันจองด้วยนะ
จ้ะจอง 5 บาท
เอาไปต้มเลย
อันนี้จานละเท่าไหร่อ่ะ
จานละ5 บาท
โอ้ยมะกอก5 บาทเอง
ถูกแล้วจ้ะ ไม่ฝาด
ไปดิ
จะมีไอ้นั่นจะมีสแกนให้
เอาดิ
ยายไม่ได้สั่ง
อ่ะอันนี้อะไรคะ
อันนี้ลาบปลาดุกจ้า
อยากกินดอกแคป่าไม่มีแค
อันนี้ล่ะ
อันนี้น้ำพริก
ป่าเนาะ
แมงดา ปลาทูแมงดา
ยายมีสแกนไหม
มี
อ้าวมีด้วย
ร้านนี้
โอ้สแกนเครื่องนี้ดิ
ไม่เป็นไรอันนี้ผักต้มอะไร
สแกนของเธอ มีแต่ดอกแคบ้านอยากกินแคป่าจัง ไม่มีเนาะ
ไม่มีเดี๋ยวนี้มันวายแล้ว
อ๋อ
อืมอันนี้ซุปอะไรเนี่ย
ลาบปลาดุกจ้ะ
ลาบปลาดุกเปรี้ยวไหม
อ๋อลาบปลาดุก
เปรี้ยวไหม
พอดีพอดีใส่มะม่วง
ใส่มะม่วง แม่ดู20 บาท
โอ้โห
เออซื้อไปเถอะ
ได้เยอะจัง
เอาอะไรเธอสรุป
เอาดิเอานี่
อันไหนดีเลย
อันนี้เปรี้ยวไหมอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่
ไม่ใส่มะนาว
ได้
อันนี้ป่น
นี่เป็นน้ำพริก
ไอ้สดๆนั่นน้ำพริกอะไรเนี่ย
อันนี้พริกหนุ่มแมงดา
เอาแม่มึงเอานี้ด้วยนะ
ถามแม่งทุกน้ำพริกเลยเอาอะไรอ่ะ
แล้วก็ผักไปด้วยนะ
อันนี้เป็นพริกหนุ่มอันนี้เป็นป่น
อันนี้ ป่นเอานี้ใช่ไหม
สองอย่างไปนั่งเลือก ผักลวกด้วย
ผักเอาลูกเอาไหม
เอาดิผักลวกอ่ะ แต่มีข้าวเหนียวไหมล่ะซื้อข้าวเหนียวไหน
อันนี้ผักกันจองเหรอ
จ้าพักจองกับผักแค่บ้านเขา
ผักกันจองกับดอกแคเธอ
แต่ เอาไปเถอะ
30 บาท
30
อันนี้
เราสแกนให้30
ให้ฉันสแกนเลยเหรอ
ไม่หนูเดี๋ยวมีอยู่ค่ะ แต่กลัว ใส่ก่อน
คุณค่ะ
เอาดิเอาไหน หมก ก็มี เออเนี่ยมีหมดทุกอย่าง นี่ แอบ รู้ไหมลูกอะไร พ่อของมะขาม <laughs> ลูกหมามุ้ย เออ มันกินได้ แต่ถ้าแก่กินไม่ได้นะคันนะ <laughs>
กินยังก่อยค่ะ
เออเนี่ยมะขามของแท้ เอา แม่ เอาเบรกเมื่อไหร่วะนะ เบรกตอนไหนไม่บอกกูเลย
รุ่นเล็กขนาดเนี้ย
เออมีอันนี้ด้วยนะหัวปี
นี่ได้ผักต้มแล้ว
ว่าแล้วไง
นี่ไง
เอาดิ ข้าวเหนียวฉันได้ยังอะ ร้านไหนเนาะขายข้าวเหนียว
อะไรคะ
<laughs> หาข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนึ่งเหรอ
จะเอาอะไรมั่งผักดองกับอะไร
2 ถุง 30เหรอ ก็แกงขี้เหล็ก
พริกปลาร้าก็น่ากิน
โอ้มีหลายปลาร้าแล้วเธอ
เออเอาแค่นั้นแหละ แล้วแต่
ข้าวเหนียว
เมื่อกี้แอปมันถามเขาแต่กูอยากถามมั่งอะอันนี้ลูกอะไร
หนูก็ถามแล้วบอกมะขามป้อม
เจอลูกเหรอ
นี่ไง
อันนี้
มีสายน้ำผึ้งด้วย
สมมัวจ้ะสมมัว
ส้มมอส้มมอส้มมอ
ก็สมอเหรอ
ไอ้ที่บอกแม็กเขาซื้อกินนะ
ประมาณ300กว่า
หืม ไม่เดินรอนุนมา
มาแล้วเธอจะเอา
อันนี้30 2ห่อ50อันนี้ห่อละ20
ส้มเนื้อ
เอาดิ
อร่อยนะคะ
อันนี้ส้มอะไรนะ
อันนี้เนื้อค่ะ อันนี้หมู
อยากกินเนื้อ
อยากกินเนื้อเลยค่ะ30เอาสองห่อเลย50 บาท
เอาคนเดียว
เอาห่อเดียว ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าอร่อยก็มาได้ใหม่ก็ได้ ขอบคุณค่ะ
อยากกินแล้วข้าวเหนียวยังไม่ได้เลย
นู่นข้าวเหนียวกระติกชมพูเขาบอก เออตรงนู้นก็มีนู่นข้างหน้าก็มี นี่ขนมจีน เนี่ยข้าวเหนียวอะเขาจะแบ่งขายไหม
เยอะแยะข้าวเหนียวเอาร้านไหน
โอ้ตรงนู้นก็มี
เอาเท่าไหร่ข้าวเหนียว
10 บาทก็พอ ร้านนั้นก็ได้ โอ้10 บาทหอมเบลอเลย โอ้โหดูดิ <laughs> ห่อ10 บาท โอ้ ตลาดบ้านๆ ไปไหนกัน โอ้
ไก่บ้าน
ไก่เป็นตัวก็มี มันไปไหนแล้วอะ เธอดูข้าวเหนียว10 บาทห่อเบลอเลย
เออให้ปลาร้าเธอจะพอไหม
ไม่รู้ ไม่พอก็ไปเอาอีกดิ
มีสองอย่าง
ไม่เยอะเท่าไหร่ มันออกมากันยังไง